小朋友们好，今天老师有生词给你们看一下，有什么生词？我们一起看吧。洗手，洗手，ล้างมือ 洗澡，洗澡 อาบน้ำ 洗脸，洗脸 ล้างหน้า 洗碗，洗碗 ล้างจาน ให้เด็กๆลองยกตัวอย่างคำศัพท์ภาษาจีนมาคนละสองคำ ลองฝึกพูดกันดูนะคะ 谢谢大家。